สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้หนูจะมาจัดเมนูอะไรไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลิ้นหมูที่ว่าเหลือของเรา หนูก็จะมาหั่นค่ะ ลิ้นหมูย่างของเราค่ะ ก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปทำเป็นต้มแซ่บค่ะ รับรองหอมอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าลิ้นหมูเราย่างย่างแล้วค่ะ เขาจะมีความหอม นี่ค่ะแบ่งครึ่งอันนี้เขาก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จะทำเป็นต้มแซ่บค่ะ แต่ว่าเครื่องอาจจะไม่ ไม่ค่อยครบครบเท่าไหร่ค่ะ
Jeder Schmerz hinterlässt Spuren. Ich habe versucht, Alex zu hassen. Doch jede Erfahrung macht uns auch immer mehr.
Das stimmt nicht. Wer Krebs weiß, dass ich sowas schon mal erlebt habe.
Und stärker. Er ist der Grund, dass ich wieder auf die Beine komme. Ich habe mich durch ihn verändern können. Und so wird jeder Schmerz vergänglich. Ich vermaße es nicht wieder.
Sie hat mich weggestoßen, sie hat Schluss gemacht.
Sie hat dich nicht weggestoßen, sie hat dir eine Worte gelassen. Die neuen Folgen. zwanzig Uhr fünfzehn.
นี่ค่ะ ได้แล้วลิ้นลิ้นหมูย่างของเรา เดี๋ยวเราจะมาทำต้มแซ่บกันค่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องว่ามีอะไรมั่งค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมที่เราต้องใส่กันเลยนะคะ อันนี้คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริก พริกเขียวค่ะตำแล้วค่ะแล้วก็มีพริกทอดค่ะ เป็นลูกโดด อันนี้คือพริกทอดที่ว่าตำแล้วค่ะ แล้วก็หอม หัวหอมค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เอ่อ อีกอย่างคือมะนาวด้วยนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาใส่ข่าตะไคร้ นี่ค่ะ ข่าตะไคร้ กับใบมะกรูดค่ะ ใส่เลย เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนิดนึง ให้สมุนไพรเขาหอมนิดนึง เราก็มาใส่ครับ อย่างอื่นต่อค่ะ นี่ค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วเอา เราก็จะมาใส่ลิ้นหมูค่ะ เพื่อจะ ทำให้เขาเปื่อยค่ะ แต่จริงๆก็ เขาไม่เหนียวนะคะ ย่างแล้วอะไม่เหนียว แต่ว่าตุ๋นไว้แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้ เดือดรุนแรงมากค่ะ เอา เดี๋ยวเรามา ปรุงค่ะ ใส่พริก พริกเขียว พริกทอดค่ะ พริกทอดตำ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ หนูก็จะมาใส่ ผงชูรสค่ะ ไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชอบใครชอบมันค่ะ แล้วก็ โอ๊ย รสดีค่ะ โอ้ย ยอดสีสันค่ะ จากนั้นหนูก็จะมาบีบมะนาวค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ยสีสันน่าแซ่บมากเลย นี่ค่ะ หอมแดงค่ะ ใส่ไปเลย เมนูนี้ต้องแซ่บๆค่ะ เหมาะกับหน้าหนาวค่ะ อืม หนูขอเติมเกลือนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ดูอะ น่าแซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวใส่มะนาวเพิ่ม ยังไม่จัดจ้านค่ะ เมนูเมนูนี้ต้องแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โว้ย น้ำลายสอ แซ่บค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มา ใส่พริกทอดค่ะ เป็นไงคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาจะตักใส่ โอ้ย แซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆ สดใหม่ ร้อนๆ นี่ค่ะ ต้มแซ่บ เอ่อ ลิ้นหมูค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากการคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย